โอ้โหนะคะหลังจากที่เราแบบว่าได้ย้อนวันวานนะคะแบบว่า
เป็นยังไงล่ะ ใช่แล้ว อิ่มอกอิ่มใจมากๆเลยกับศิลปินท่านนี้นะคะ
นะ ก็ยังคิดถึงอยู่แต่ว่านะคะก็สามารถติดตามผลงานของเขาได้นะคะสำหรับนี่เลยดำรงวงทองนี่นะคะแล้วก็ยังไงนะคะก็เดี๋ยวติดตามพวกเราได้เช่นเดียวกันเพราะว่าเรานะคะจะพาศิลปินที่มากหน้าหลายตานะคะที่แบบว่าใครๆก็สนใจ
อืม ค่ะ ใช่แล้วค่ะ อา ค่ะ ใช่แล้ว
นี่อันนี้
นอกจากจะหน้าตาดีแล้วมาด้วยความสามารถเลยทีเดียว
ค่ะ อ่า
อา
อันนี้แน่นอนอยู่แล้วค่ะนะคะเพราะว่าความสามารถก็นะพวกเราก็ <laughs> พยายามแล้วเรื่องการร้องเพลงอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้นะคะอันนี้ก็ต้องทำใจ
<chuckles> ใช่แล้วนะคะ อา สำหรับเมื่อกี้นะคะ คุณดำรงวงศ์ทองผ่านไปแล้วนะคะ
อ่า
เป็นยังไงอิ่มอกอิ่มใจกัน มีอีกหนึ่งศิลปินค่ะ
อ่า
อีกหนึ่งศิลปิน
กุ๊ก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 
อะไร
กุ๊กกุ๊กกุ๊ก
กุ๊กอะไร
กุ๊กกุ๊กกิ๊กกินข้าว ไม่ใช่แล้ว
อา
อันนี้ศิลปินของเราอยากจะบอกว่านะคะ
ค่ะ
แอปเปิล
About
ตาโตไงตาโต
แต่ว่ารู้สึกจะ About พร้อมอะไรนะ
แอปเปิลนะคะ
มีมีดดาบมาด้วยเหรอ <chuckles>
ไม่ใช่ แอปเปิลแต่ว่าดูแบบว่าเข้มข้นหรือว่าอาจจะดูเข้มแข็งมีพลังอ่า
อา มัสเซอร์ดูอะไรอย่างงี้นะดูแบบ
อันนี้นะคะก็
ร็อก ๆ อะไรอย่างงี้เปล่า
อืมเป็นผู้หญิงที่อาจจะดูได้หลายลุคนะคะยังไง
ไม่รู้ว่า เขาบอกว่าน่ารักอะ
ก็เขาบอกว่าน่ารักอ่ะ <laughs> รู้ไหมเนี่ย
เอาอีกแล้วอะ พอมีสาวๆมานี่ก็แบบนำเราไปแล้วนะคะ กินขาดเลยทีเดียว
ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็มาพบกับ
คุณกุ๊กไก่ ภัณนิภาค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
สาวสวย
อยากดูอ่ะ
ไปไหม ดูไหม
แบบไหนอ่ะแอปเบลแต่ว่าดูเอ่อเพื่อชีวิตหน่อย
อา แอ๊บแบ๊วเพื่อชีวิตเป็นยังไง ไปดูกันเลย
อันนี้อันนี้เขาเล่าขานกันมาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะไปกันเลย
<chuckles> ไปดูเล ย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเจอกันอีกแล้วนะคะกับธนบุรีวาไรตี้ค่ะวันนี้เจอกับอ้อนเหมือนเดิมนะคะก็รับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ด้วยนะคะก็วันนี้เหมือนเดิมค่ะรายการของเราก็จะมีเรื่องราวดีๆแล้วก็รวมถึงเพลงเพราะๆ เอ็ม วี สวยๆและที่สำคัญนะคะก็จะมีศิลปินนะคะมานั่งพูดคุยกับเราตรงนี้ด้วยและวันนี้เนี่ยตื่นเต้นมากๆนะคะเป็นสาวสวยมาเยี่ยมเยียนรายการของเรานะคะแล้วก็เคยมีผลงานที่ผ่านมาแล้วด้วยแล้วนี่ก็มาพร้อมกับอัลบั้มล่าสุดชุดที่สองของเธอนั่นเองค่ะต้อนรับดีกว่านะคะคุณกุ๊กไก่ภัณนิภาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะโอ้โหนะคะวันนี้มาต้องบอกเลยนะว่าเหมือนกับว่ามาเปิดอัลบั้มที่นี่เลยหรือเปล่าเอ่ย
ใช่ค่ะอัลบั้มชุดที่สองค่ะ
ชุดที่สองนะคะแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวขอย้อนก่อนเท้าความไปก่อนเลยละกันนะคะว่าก่อนจะมาเข้าสู่วงการสายดนตรีนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอ่อเป็นยังไงคะใครเป็นคนชักจูงเข้ามา
ก็ก่อนที่จะเข้ามาสู่อ่าดนตรีสายลูกทุ่งแห่งนี้ก็คือได้อ่าการชักนำจากอ่าผู้จัดการพีรพลนะคะซึ่งเป็นผู้ให้การสนับสนุนอัลบั้มชุดที่หนึ่งแล้วก็ชุดที่สองซึ่งอัลบั้มชุดแรกนี่ก็
ค่ะ ค่ะ
เต็มอัลบั้มแล้วสิบผลงานเพลงด้วยกัน
อ๋อสิบเพลงเลยนะคะ
ค่ะ ชื่ออัลบั้มก็คือขอเป็นแค่คนมาทีหลัง
ขอเป็นแค่คนมาทีหลังนะคะ
ค่ะ ส่วนก่อนหน้านั้นก็จะเดินสายประกวดร้องเพลงแล้วก็รับงานตามงานไม่ว่าจะเป็นงานบวชงานแต่งหรือว่างานสังสรรค์ต่างๆตามเวทีลูกทุ่งนะคะ
อืม เห็นบอกว่าก่อนจะเข้ามาสู่วงการนี้ก็มีการประกวดด้วยใช่ไหมคะเดี๋ยวขอถามก่อนแล้วกัน
ใช่ค่ะ
เอ่อ ประกวดในส่วนของจังหวัดหรือว่างานอะไรบ้างคะ
ก็ส่วนของจังหวัดนี่จะประกวดในช่วงของระดับปวช
ปวช ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะปวชก็เป็นตัวแทนของจังหวัดแล้วก็ระดับปวสก็เป็นตัวแทนของจังหวัดหนองคายเช่นเดียวกันจนได้เข้ามาศึกษาต่อที่กรุงเทพนะก็เป็นตัวแทนของทางมหาลัยบูรพาในระดับอุดมศึกษานะคะเข้าไปประกวดชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพนะคะพระรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะปี
ค่ะ อืม
สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะคะก็ได้รางวัลชนะเลิศมา
นะคะ โอ้โฮ
กับสองผลงานเพลงด้วยกันผลงานเพลงช้าก็คือใช้ผลงานเพลงแก้วรอพี่แล้วก็ผลงานเพลงเร็วนี่ก็ใช้ผลงานเพลงแต่งงานกันเถอะ
ชนะเลิศเลยถือว่าไม่ธรรมดานะคะ แล้วก็เรียกได้ว่าเป็น เอ่อ รางวัลที่ทรงเกียรติเลยใช่ไหม
ถือว่าเป็นรางวัลสูงสุดสำหรับศิลปินที่ก่อนจะมาทำอัลบั้มค่ะ
ค่ะ นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งความน่าภาคภูมิใจของเราด้วยนะคะ
ค่ะ
เห็นบอกว่าประกวดเพลงแก้วรอพี่อยากจะฟังนิดนึง ชนะเลิศแบบนี้ต้องเสียงดีสุดๆแน่ๆเลยนะคะ นิดนึงนิดนึง
เดี๋ยววันนี้ต้องขอออกตัวไว้ก่อนว่าเสียงอาจจะแหบบ้างนิดนึง
อ่าฮะ อ่าไม่เป็นไรเต็มที่เต็มที่
เดี๋ยวลองฟังดูแล้วกันนะคะแก้วรอพี่
ค่ะ
พี่จ้าพี่สัญญาปีนี้แล้วไม่มาแต่งค่าสินสอดก็ไม่แพงหรือพี่แกล้งให้แก้วรอเรื่อยไป
โอ้โห สุดยอด ชอบเสียงดีมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ก็ได้รับรางวัลชนะเลิศไปนะคะกับปีพศอะไรนะคะ
ค่ะ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่
สี่สิบสี่ นะคะ
ค่ะ
หลายปีผ่านมานะคะ แล้ว เอ่อ ระยะเวลานะคะ จากการประกวดที่เราเดินสายทุกๆ ทุกๆงานจนมา
ค่ะ
ออกอัลบั้มแรกเนี่ยนะคะ ระยะเวลาเป็นยังไงคะ นานหรือเปล่าเอ่ย
ก็ค่อนข้างนานพอสมควรค่ะไม่ใช่ว่าได้รับถ้วยพระราชทานเสร็จปุ๊บเนี่ยจะได้ออกอัลบั้มเลยก็ไม่ใช่ก็คือช่วงหลังจากที่ได้รับรางวัลชนะเลิศมากุ๊กไก่เองก็เดินสายรับงานแล้วก็ประกวดร้องเพลงตามสถานีโทรทัศน์ต่างๆก็ถือว่าเอ่อแต่ก็ตกรอบ <laughs> ผิดหวังไปืก็ถือว่าเอ่อมานั่งคิดอีกทีนึงว่าเออในเมื่อเราเราได้รางวัลสูงสุดไปแล้วเราก็ควรที่จะหยุดหยุดที่จะเดินสายการประกวดร้องเพลงนะคะแล้วก็
อือหือ อ ม อืม
ครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะสำหรับนักร้องเดินสายประกวดนี่ก็คืออยากมีอัลบั้มเป็นของตัวเองนะคะจนเมื่อประมาณปลายปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ก็ได้มาเจอกับทางผู้จัดการพีรพลผู้ที่ดูแลอัลบั้มชุดแรกค่ะก็ได้ชักนำเข้าสู่วงการเพลงแล้วก็ได้แนะนำให้รู้จักกับครูเพลงก็จะเป็นครูอาจารย์บ่าวภูจำปานะคะแล้วก็อาจารย์วสุห้าวหารผู้ที่แต่งเพลงสาวน้องคายนะคะแล้วก็อาจารย์พินชุมแพแล้วก็อีกหลายๆท่านด้วยกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ ก็เป็นจุดเริ่มต้นนะคะของการเป็นศิลปินเต็มตัวจนถึงณวันนี้ด้วยนะคะ
จุดเริ่มต้น ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อัลบั้มแรกที่ออกไปนะคะ เพลงแรกนะคะ เพลงอะไรเอ่ย
เพลงแรกนี้ชื่ออัลบั้มเลยค่ะขอเป็นแค่คนมาทีหลังประพันธ์โดยอาจารย์สมสถิตประชุม
ค่ะ อือฮึ
ค่ะก็เป็นเนื้อหาความหมายเกี่ยวของผู้ที่มาทีหลังนะคะก็ประมาณว่าแอบชอบคนที่เขามีเจ้าของอยู่แล้ว
ค่ะ อ๋อแอบรัก
นะคะ ใช่แล้วแต่พอมาใส่อีกซิงเกิลที่สองซึ่งเป็นเนื้อหาเพลงที่ต่อเนื่องจากขอเป็นแค่คนมาทีหลังก็คือเขาบอกให้น้องถอนตัว
อือฮึ
เพลงนี้ก็เป็นปลายปากกาของอาจารย์บ่าวภูจำปาก็จะมีเนื้อหาที่ต่อเนื่องกับชื่ออัลบั้มก็คือขอเป็นแค่คนมาทีหลังก็เหมือนกับว่าในเมื่อเมื่อลูกผู้หญิงด้วยกัน
อืม
นะคะกล้าเอ่ยรักเราลงเอ่ยแม้ต้องเจ็บก็จำต้องยอม
โอ้โฮ นะคะ แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่
ชุดแรก อัลบั้มแรกปล่อยออกไปแล้ว กระแสตอบรับค่ะ
ก็แฟนเพลงก็ให้การต้อนรับกุ๊กไก่เป็นอย่างดีมากๆเลยถือว่าเวลาไปแสดงคอนเสิร์ตตามจังหวัดต่างๆนะก็มีแฟนเพลงร้องเพลงของเราได้ด้วยโดยเฉพาะผลงานเพลงเร็วๆนะคะหล่อกระด้อกระเดี้ยด้วยนะเป็นผลงานเพลงจังหวะสนุกๆนะคะมอบให้กับหนุ่มเสื้อลาย
ค่ะ อืม หล่อกระด้อกระเดี้ย อืม ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญชอบใส่แว่นด้วย
อืม นะคะ ใครที่หนุ่มเสื้อลายแล้วก็ชอบใส่แว่นนี่โดนใจแน่นอนเลยทีเดียวนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วแนวเพลงล่ะคะ อัลบั้มแรกแนวเพลงเป็นแนวไหน
ค่ะ
เป็นหมอลำ เป็นลูกทุ่ง หรือว่าเป็นอะไรเอ่ย
แนวเพลงอัลบั้มชุดแรกนี้ก็สิบผลงานเพลงนะคะเป็นผลงานเพลงช้าบ้างเร็วบ้างแล้วก็ออกจังหวะกลางๆบ้างนะคะก็มีเพลงจังหวะสามช่าอย่างบ่มีที่ไปหรือตั้งใจโทรมาซึ่งปลายปากกาอาจารย์บ่าวภูจำปานะแล้วก็จะมีหล่อกระดอกกระเดี้ยตัวละว่าซึ่งดนตรีนี่ก็จะผสมพิณแคนเข้าไปด้วย
ค่ะ อ๋อ มีดนตรีพื้นบ้านเข้ามาด้วย
ใช่ ได้กลิ่นอายของความเป็นอีสานเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็จะมีผลงานเพลงซึ่งเป็นหมอลำ
อื ม ค่ะ
หมอลำก็จะเป็นบ่ย่านความจนย่านแต่คนหลายใจ
นะคะ นะคะ และนี่ก็คือแค่ส่วนหนึ่งของสาวคนนี้ที่เราได้รับรู้กันนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงหน้าเบรกกันสักครู่หนึ่ง
ค่ะ
ช่วงหน้ามีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับอัลบั้มล่าสุดมาฝากกัน เพราะฉะนั้นแล้วหนุ่มๆนะคะ ไม่ควรจะพลาด แล้วก็รวมถึงแฟนคลับของคุณกุ๊กไก่ด้วยนะคะติดจอไว้เลยค่ะกับ
ค่ะ
ไอ พี เอ็ม ของเรานะคะ ธนบุรีวาไรตี้ สักครู่เดียวค่ะ
ทั้งปีเลย
ป๊าดทั้งปี
ทั้งปี ตลอดเวอะ
ทั้งปีอ่ะ
จะไปที่ไหนก็บอกสิ เที่ยวสบายทั้งปี บริษัทคนธนบุรีจำกัดเราจัดให้ อบอุ่นมั่นใจ เหนือกลางอีสานใต้ เที่ยวสบายเที่ยวสบาย จะไปที่ไหนก็บอกมา
ทริปไหน ๆ ก็อบอุ่นมั่นใจไปได้ทั้งปีกับบริษัทคนชลบุรีจำกัด ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ถึง หนึ่งสี่ โทรหาเราสิคะ
เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาท พศเนี้ยจะได้อะไร
บุญดิ
หืม
ท่วมหัว
บุญท่วมหัว ทัวร์ไหว้พระเก้าวัดดังฝั่งธน เลิศมงคลรับปีใหม่ ชื่อเสียงก้องไกลที่วัดระฆัง ชีวิตรุ่งโรจน์ที่วัดอรุณ เพื่อนผองเกื้อหนุนที่วัดกัลยาณมิตร สักการะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดอินทาราม วัดหลวงพ่อโอภาสี วัดประดู่ฉิมพลี วัดปากน้ำภาษีเจริญ วัดราชโอรส และวัดหนัง อิ่มบุญภายในวันเดียว อาทิตย์ที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เพียง แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท สมาชิก เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น
โอ้ เก้าวัดไม่ถึงพันคุ้มมาก เหลือตังค์ซื้อของฝากได้อีกโห ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
จะบอกให้เอาบุญ โทรเลย ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ถึง หนึ่งสี่
เอาละค่ะกลับเข้ามาสู่ในเบรกที่สองของเรากับธนบุรีวาไรตี้นะคะยังคงอยู่กับคุณกุ๊กไก่ภัณนิภานั่นเองค่ะเมื่อเบรกที่ผ่านมานะคะเราก็ได้รับรู้เรื่องราวนะคะในบางส่วนนะคะทั้งก่อนที่จะมาเข้าสู่วงการเส้นทางสายดนตรีนะคะแล้วก็รวมถึงเวทีการประกวดต่างๆมาด้วยแล้วก็รวมถึงผลงานเพลงชุดแรกด้วยนะคะ
ค่ะ
อัลบั้มล่าสุดวันนี้เนี่ยนำมาฝากกันนะคะชื่ออัลบั้มว่าอะไรเอ่ย
ตอนนี้ชื่ออัลบั้มก็ยังไม่ได้ตั้งเพราะว่าตอนนี้เพิ่งทำเสร็จไปแล้วสองผลงานเพลง
ค่ะ
นะคะก็จะมีผลงานเพลงสาวหนองคาย
สาวหนองคาย
นะซึ่งเพลงนี้ก็จะเป็นเพลงที่ เหมือนแบบว่า บอกตัวตนของกุ๊กไก่มากขึ้นเพราะพื้นเพกุ๊กไก่เองเป็นชาวอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายเพราะฉะนั้นเพลงนี้อาจารย์วสุห้าวหารก็เลยแต่งเพลงนี้ให้กับกุ๊กไก่โดยเฉพาะเลยก็เลยใช้ชื่อว่าสาวหนองคายนะคะก็จะบอกถึง
อื ม อืม ค่ะ
วัฒนธรรมนะคะคนหนองคายแล้วก็ พืชเศรษฐกิจซึ่งหนองคายเนี่ยก็จะมีการปลูก เขาเรียกว่าต้นต้นยาสูบ
ต้นยาสูบอ๋อยาเส้นยาเส้น
ต้นยาเส้นนั่นเองนะคะ ใช่ใช่ค่ะก็จะเป็นพืชเศรษฐกิจที่ค่อนข้างที่จะทำรายได้ให้กับจังหวัดหนองคายค่อนข้างมากๆเลยแล้วก็พูดถึงเกี่ยวกับตัวอำเภอ
อืม ค่ะ
อำเภอจังหวัดนะที่กุ๊กไก่อาศัยอยู่นะก็จะเป็นแนวเพลงที่ย้อนยุคเกี่ยวกับเรื่องของดนตรีเข้าไปประมาณสิบถึงยี่สิบปีนะคะเพราะฉะนั้นหลายๆท่านที่เคยฟังแนวผลงานเพลงเก่าๆนะดนตรีก็จะถ้าเราฟังอีกอีกลักษณะหนึ่งถ้าพูดง่ายๆคือเหมือนเหมือนดนตรีมันมันยานอะไรอย่างเงี้ยนึกนึกภาพออกไหมคะเหมือน
อืม ค่ะ ก็คือเหมือนกับย้อนย้อนยุคนิดๆใช่ไหม
ย้อนยุคเข้าไปแล้วก็ดนตรีที่ใช้นี่ก็จะเป็นพวกโหวดสแนร์แล้วก็พิณแคนนะคะแล้วก็เหมือนนึกถึงสภาพตอนที่เราไปดูหนังกลางแปลง
อือฮึ อ๋อซึ่งแบบว่าปัจจุบันนี้หาฟังยากแล้วนะเพลงแนวนี้นะคะก็เป็นเพลงที่แนวเราถนัดเลยหรือเปล่าเอ่ย
<laughs> ใช่ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ ถนัดเลยค่ะเพราะว่าชุดสองนี่ก็คืออ่าก็อยู่ในความดูแลของอาจารย์วสุห้าวหาแล้วก็ส่วนโปรดิวเซอร์นี่ก็จะได้อาจารย์พินชุมแพนะคะผู้ที่เป็นโปรดิวเซอร์ให้กับศิลปิน ค่ายใหญ่นะคะก็ถือว่าเป็นโอกาสดีของกุ๊กไก่ที่
ค่ะ อืม
พอคอนเซปต์อัลบั้มชุดสองเนี่ยก็ทำให้ รู้ลึกเข้าไป แนบเฉพาะอีกว่าเออนี่คือตัวตนของเราจริงๆนะคือแฟนเพลงฟังเพลงเราแล้วคิดเลยว่านี่คือกุ๊กไก่ ภัณนิภา
อ๋อก็คือเป็นตัวของเราเองมากที่สุดเลยอืม
ตัวของเราเองมากขึ้นค่ะ ต่างจากอัลบั้มชุดแรกอัลบั้มชุดแรกนี่คือจะรวมทุกแนวเพลง
ค่ะ
ช้าซึ้งเร็วสนุกคละเคล้ากันไปแต่ชุดสองนี่ก็จะเป็นการ เฉพาะเจาะจงไปเลยก็จะ
อ๋อ
กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเน้นแนวย้อนยุคนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะนะคะแล้วในส่วนของลุคล่ะคะสไตล์นะคะจากชุดที่แล้วจนมาถึงถึงชุดนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงในตัวเรายังไงบ้างคะ
สำหรับอัลบั้มชุดสองนี้ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากมายค่ะ
ค่ะ
ก็ยังเป็นสาวนักร้องระดับตำบลซึ่งได้คำนำหน้าใหม่ด้วยก็คือจากนักร้องสาวเสียงใสกุ๊กไก่
อืม
ภัณนิภาอาจารย์วสุห้าวหาญก็ได้ตั้งชื่อใหม่ให้กับกุ๊กไก่ก็คือสาวนักร้องระดับตำบลคนหนองคายกุ๊กไก่ ภัณนิภาจุดประสงค์หลักในการตั้งชื่อนี้ก็เพื่อที่ว่าเวลากุ๊กไก่ไปงานที่ไหนเนี่ยถ้าเรา
ค่ะ
ใช้ชื่อนี้ปุ๊บแฟนเพลงกล้าที่จะเข้ามาหาเรา
อ๋อเพราะดูกันเองด้วยใช่ไหม
ใช่ก็คือพยายามเป็นกันเองถ้าภาษาอีสานก็คือไทยบ้านหน่อย
อืมนะคะ
<laughs> ค่ะไทยบ้าน
และเป็นซิงเกิลแรกที่ออกมาด้วย
ใช่ค่ะสาวหนองคายแล้วก็อยากได้ไออุ่น
ใช่ไหมคะ อยากได้ไออุ่นเป็นเพลงช้าใช่ไหมคะ
ค่ะ อยากได้ไออุ่นนี้เป็นเพลงสนุกๆค่ะ
อ๋อเพลงสนุก
ก็ถ้าเกิดว่าใครที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วต้องมาทำการทำงานอยู่ที่กรุงเทพเนี่ยพอฟังเพลงนี้ปุ๊บเนี่ยทำให้เรามีความรู้สึกว่านึกถึงบ้านเกิด ไปที่ไหนก็ไม่เหมือนกับบ้านเกิดเมืองนอนของเราเพราะฉะนั้นอยู่บ้านเราดีกว่า
อืม นะคะต้องเป็นเพลงที่ออกแนวรักบ้านเกิดใช่ไหม
ใช่อยากได้ไออุ่นก็คือร่วมสมัยด้วย
อืม
iPad iPhone น้องก็ไม่อยากได้น้องอยากได้แต่ไออุ่น
โอ้โฮ นะคะทันสมัยเลยทีเดียวนะคะอ่ะพูดถึงหนองคายหน่อยแล้วกันเป็นคนหนองคายใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะแต่กำเนิดเลย
แต่กำเนิดเลยนะคะหนองคายเห็นบอกว่าอะไรนะที่บอกเป็นพืชเศรษฐกิจคือต้นยาสูบ
ค่ะ ยาสูบค่ะตอนนี้ก็มีพืชเศรษฐกิจเข้ามาใหม่ก็คือการทำต้นปาล์มแล้วก็สวนยางพารา
นะคะ อืม นะคะแล้วเอ่อที่เราประทับใจที่สุดในจังหวัดหนองคายเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ค่ะ หลายสิ่งหลายอย่างเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คู่บ้านคู่เมืองนะคะก็คือหลวงพ่อพระไสยนะคะอนุสาวรีย์ปากหม้อแล้วก็จะมีสะพานมิตรภาพไทยลาวนะคะแล้วก็ที่เด่นๆที่สุดก็คือคนรู้จักแน่ก็คือเทศกาลออกพรรษาก็คือประเพณีบั้งไฟพญานาค
อือฮึ อา ค่ะ อืม อื
ถ้าพูดถึงว่า
มอันนี้ดังเลยนะ
บั้งไฟพญานาคนี่ต้องนึกถึงจังหวัดหนองคายเลย
ถูกต้องนะคะแล้วส่วนตัวนี่ไปไปไปดูบ่อยไหมคะ
ค่ะ ดูตั้งแต่เด็กเลยค่ะ
อ๋อตั้งแต่เด็กเลย
ตั้งแต่สมัยที่คนยังไม่ค่อยรู้ว่าพญานาคมีจริงเหรออะไรเงี้ย
อืม
ก็สมัยนั้นคุณยายยังไม่เสียกุ๊กไก่ก็ไปกับคุณยายสองคนไปนั่งดูอยู่ริมตลิ่ง
อ๋อ
แล้วก็มองมองมองตามริมน้ำโขงช่วงประมาณสองทุ่มสองทุ่มจนถึงประมาณสี่ทุ่มที่บั้งไฟจะขึ้นแล้วพอขึ้นปุ๊บเราก็จับมือ
อ
แล้วก็เหมือนแบบเออเหมือนกับยกยอ
ืม มหัศจรรย์
ปอปั้นแล้วก็ยิ่งขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ
อ๋อนะคะก็เป็นอีกหนึ่งตำนานแล้วก็ความเชื่อด้วยของคนหนองคายเรานะคะ
ก็เป็นความเชื่อ ค่ะใช่ใช่ ค่ะ
อามาพูดถึงผลงานเพลงกันต่อแล้วกันในส่วนของ เอ็ม วี ล่ะคะ
ค่ะ เอ็ม วี ตอนนี้ต้องสมาประมาณสักปลายเดือนธันวาค่ะก็ตั้งใจไว้ว่าจะไปถ่ายทำที่จังหวัดหนองคายเลย
อืม อ๋อไปหนองคายบ้านเราเลยอือฮึ
ใช่เลยค่ะก็บรรยากาศที่ปลูกยาสูบแล้วก็ริมแม่น้ำโขงด้วยก็คือทุกอย่างที่ถ้าเกิดฟังเพลงสาวหนองคายแล้วเนี่ยคือทุกคนมองภาพเห็นเลย
อืม ค่ะ
ค่ะ
เล่นเองด้วยหรือเปล่าเอ่ย
ก็อยากเหมือนกันนะ
อา <laughs> รอลุ้นรอลุ้นกันต่อไปนะคะแล้วก็อีกหนึ่งเพลงนะคะก็คืออ่าสาวหนองอ่าอะไรนะ
ค่ะ ค่ะ อยากได้อุ่นค่ะ
อยากได้ไออุ่นนะคะแล้วถ้าหากว่าอ่าตอนนี้นะคะอ้อนเชื่อว่าหลายๆคนที่เป็นคนต่างจังหวัดแล้วก็มาทำงานที่กรุงเทพเยอะนะคะอ่าคุณกุ๊กไก่มีอะไรอยากจะอยากจะบอกอ่าให้กำลังใจบ้างคะ
ค่ะ ก็สำหรับทุกๆท่านนะคะหรือว่าทุกๆคนขอขอบคุณอีสานได้ไหมคะ
ได้ได้เลยเต็มที่เต็มที่อยากฟัง
นะคะ กุ๊กไก่ ภัณนิภาเด้อค่ะสาวนักร้องระดับตำบลคนหนองคายค่ะสำหรับพี่น้องเฮานะคะที่ต้องมาเหตุการณ์เหตุงานอยู่ทางเมืองหลวงนะคะเอาเป็นว่าคิดง่ายๆค่ะถึงจะอยู่ตรงใดก็บ่อบอุ่นเท่าบ้านเฮานะคะกุ๊กไก่ก็อยากให้พี่น้องเฮาอดทนท้อได้แต่อย่าถอยนะคะให้มีกำลังใจสู้งานทุกๆคนกันแล้วกันค่ะ
สู้ๆกันต่อไปนะคะเอาล่ะเพลงอ่าตั้งแต่ชุดแรกจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพลงไหนที่มันบ่งบอกเป็นตัวเรามากที่สุดอะคะ
ถ้าบ่งบอกตัวเรานี่ก็สาวหนองคาย
สาวหนองคายเพลงนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเอ่อมุมมองเรื่องของดนตรีเสียงแล้วก็อะไรหลายๆอย่างค่อนข้างที่จะตรงคอนเซ็ปต์มากๆเลย
อื
ค่ะ
มนะคะก็ได้รับรู้
แล้วก็เดี๋ยวจะมีอีกผลงานเพลงช้า
เอ้ยเพลงอะไรคะ
ช้าๆซึ้งๆด้วยถ้าพูดเป็นภาษาอีสานก็เปลี่ยนใจกันยังทัน
อะไรนะเปลี่ยนใจก็ยังทัน
เปลี่ยนใจก็ยังทัน
อ๋อเปลี่ยนใจก็ยังทันเนี่ยเราก็ได้สำเนียงเหมือนกันนะเนี่ย
แต่ถ้าถ้าเป็นสำเนียงภาษาอีสานก็เปลี่ยนใจก็เปลี่ยนใจกันยังทัน
เปลี่ยนใจก็ยังทันอ่า
ค่ะอาจารย์สมชายตุพิมาย
อันนี้ก็เราก็ชอบด้วยใช่ไหมหรือว่าเป็นตัวเรา
ก็ตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของความรักที่มีอยู่สองคน เป็นการตัดสินใจ
อืม
ของคนคนหนึ่งว่าจะเลือกใครดี
โอ้โห นะคะเราสามเศร้าเราสามคนนะคะเอาล่ะอันนี้ก็คือเรื่องราวของผลงานล่าสุดเนี่ยของคุณกุ๊กไก่ภัณนิภาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงหน้านะคะช่วงสุดท้ายแล้วนะคะยังมีอะไรน่าสนใจรออยู่เพียบเลยจากสาวคนนี้เอาเป็นว่าเบรกกันสักครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ
ใช่แล้ว
เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทพศเนี้ยจะได้อะไร
บุญดิ
หืม
ท่วมหัว
บุญท่วมหัว ทัวร์ไหว้พระเก้าวัดดังฝั่งธน เลิศมงคลรับปีใหม่ ชื่อเสียงก้องไกลที่วัดระฆัง ชีวิตรุ่งโรจน์ที่วัดอรุณ เพื่อนผองเกื้อหนุนที่วัดกัลยาณมิตร สักการะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดอินทาราม วัดหลวงพ่อโอภาสี วัดประดู่ฉิมพลี วัดปากน้ำภาษีเจริญ วัดราชโอรส และวัดหนัง อิ่มบุญภายในวันเดียว อาทิตย์ที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เพียง แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท สมาชิก เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น
โอ้ เก้าวัดไม่ถึงพันคุ้มมากเหลือตังค์ซื้อของฝากได้อีกโหไปด้วยไปด้วยไปด้วย
จะบอกให้เอาบุญโทรเลย ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ถึง หนึ่งสี่
ผู้จัดการคะคือว่ามีคู่สามีภรรยามาซ้อมพัด อยากให้ผู้จัดการช่วยดูแลหน่อยค่ะ
ไม่ได้ตัวใหญ่
สวัสดีค่ะ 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 พี่หนุ่ม ทำไมพี่ต้องพาคนของพี่มาเย้ยปาล์มด้วย
พี่ไม่คิดว่าปาล์มจะทำงานอยู่ที่นี่
พี่ก็รู้ว่าปาล์มรักพี่มากแค่ไหน ถึงแม้จะเป็นคนมาทีหลังก็ตาม
น้องรู้อยู่ดอกว่ามาทีหลัง ยอมเสียทุกอย่างก็ย้อนว่าฮักอายแหงทุ่มเท ให้เห็น ยอมเป็นเมียบ่ได้แต่งแม่นไผสิปอยสิแสง แสลงหัวใจยอมทน ถึงโดนคนมินทั้งเย้ยทั้งยาน น้องสิอดกลั้น บ่ให้น้ำตามันหล่น เจ็บจนเหลืออด บ่โทษสวรรค์เบื้องบนเป็นน้อยหอยตามสักคน ลูโตนอีนางนำแม่ ขอแย่ ขอสนจะคนเด้ออาย ถึงสิรังพายขอเพียงให้อายเลี้ยวแล อย่าปล่อยให้เหงา แม่น้อยก็เข้าแล้วแต่ภาพพบน้องบ่แย่แส บ่แค่
อุ๊ย
คันอายเป็นคู่
แหวนสวยจังเลยนะคะคุณปาล์มแฟนซื้อให้ละสิเนี่ย
น้องก็รู้อยู่ว่าอายมีเขา
แหวนมั่นหรือเปล่าคะเนี่ย ไม่ใช่อะค่ะ
แต่สิทนเอา ขอเพียงให้ได้มา อยู่ กับเมียของอายสิอธิบายให้รู้ น้องบ่ได้มาลบลู่แค่อยากมาอยู่ แบบขอ เป็นน้อย
ว่าไงปาล์ม พี่ไปไม่ได้แล้วจ้ะ พี่ขอโทษนะ
ขอแย่ ขอสนจะคนเด้ออาย ถึงสิรังพาย
อ้าว คุณปาล์ม
ขอเพียงให้อายเลี้ย
อ้าวคุณแพท
มาทานข้าวเหรอคะ
วแล
ค่ะใช่ค่ะ
อย่าปล่อยให้เหงา
อ้าวแล้วนี่ซื้อมาให้ใครคะเนี่ย
แม่น้อยก็เข้าแล้วแต่
ซื้อกับข้าวไปทานที่บ้านนะคะพอดีพี่หนุ่มอ่ะเขาชอบทานกับข้าวร้านเนี้ยค่ะ
ภาพพบน้องบ่แย่แส
โชคดีนะคะ
บ่แค่คันอายเป็นคู่ น้องก็รู้อยู่ว่าอายมีเขา แต่สิทนเอา ขอเพียง ให้ได้มา
ทำแบบนี้ได้ยังไง พี่โอก็เธอก็เหมือนกันรู้อยู่แล้วว่าเขามีเมียอยู่แล้วยังจะทำแบบนี้อีก
อยู่ กับเมียของอา
อยากจะเป็นเมียน้อยนะใช่ไหม
ย สิอธิบายให้รู้
ได้ยินได้ไหมแพท แพท
น้องบ่ได้มา
นี่ยังไม่ทำสนิทกันหน้าฉันนะ
ลบลู่แค่อยากมาอยู่
รักฉันมากใช่ไหมเนี่ย รักฉันมากใช่ไหม
แบบขอ เป็นน้อย
แพท นี่คุณทำอะไรลงไปเนี่ย ไม่ต้องมาบอกแพท มันสายเกินไปแล้ว เราเลิกกัน
ไม่ไม่หนุ่มไม่หนุ่มอย่าไป ไม่ พี่หนุ่ม
ขอแย่ ขอสนจะคนเด้ออาย ถึงสิรังทายขอเพียงให้อายเลี้ยวแล อย่าปล่อยให้เหงา แม่น้อยก็เขาแล